สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation ขอนำเสนอหลักสูตรสัมมนาเทคโนโลยี Common Rail และการซ่อมหัวฉีด Common Rail รุ่นที่สองนะครับ ในรุ่นที่สองนะครับเราก็ได้จัดร่วมกับทาง เจ เอส ซี Tools นะครับ โดยงานนะครับจะมีขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ณ โรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ ค่าสัมมนานะครับท่านละ สองพันแปดร้อย บาท กรณีที่ท่านจองสินค้าในงานเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สามารถนำ สองพันแปดร้อย บาทเนี่ยมาหักลบออกจาก สองหมื่นห้าพัน บาทได้นะครับ ซึ่งก็เท่ากับท่านสัมมนาฟรีๆนะครับ ตรงนี้นะครับนะครับสำหรับท่านที่สนใจเข้าสัมมนานะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะครับ เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สิบเก้า นะครับ ถึง หนึ่ง ทุ่มนะครับ หรือเบอร์แฟกซ์เบอร์โทรตามนี้นะครับ ไลน์ก็ โอ บี ดี Thailand นะครับ หรือตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า พัน นะครับ สา สอง แปด สาม ศูนย์ แปด ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับสำหรับงานระบบ Common Rail นะครับ ซึ่งเป็นระบบหัวใจนะครับ เป็นระบบหลักนะครับ ระบบกำลังหลักนะครับ ในรถดีเซลนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ รถยนต์ดีเซลนะครับ เป็นระบบ Common Rail นะครับ สะสมอยู่ในเมืองไทยนะครับ อยู่ประมาณ หก ล้านคันนะครับ และยังมียอดขายนะครับ ที่ขายได้กว่าปีละ สี่แสน คันนะครับ นั่นเท่ากับว่ายังมีโอกาสที่จะทำธุรกิจกับระบบ Common Rail ตรงนี้นะครับ ได้อีกยาวนานทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับ สกายเทคชอป นะครับ เราก็เป็นผู้นำนะครับในเรื่องของเครื่องวิเคราะห์รถยนต์ โอ บี ดี ทู นะครับ แล้วก็ในเรื่องของปลายหัวฉีด Common Rail นะครับ เราได้พัฒนาปลายหัวฉีดนะครับ รูปแบบต่างๆนะครับ ให้เข้ากับตลาดในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ทำให้รถยนต์มีสมรรถนะที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยคุณภาพเนี่ยเราใช้วิธีให้ลูกค้าเคลมได้นะครับ ลูกค้าที่ส่งมาเคลมเนี่ยเราก็จะส่งตัวอย่างของเราเนี่ยครับกลับไปที่เมืองนอกนะครับ ให้ทำการวิเคราะห์ดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำการพัฒนาตรงนั้นมานะครับ ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์นะครับของเรานะครับได้รับการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับ จนเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้สำหรับท่านที่เข้าสัมมนานะครับ แน่นอนนะครับ ท่านย่อมมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาวัน สองวัน สามวันนะครับ ที่ท่านต้องเดินทางมานะครับ แล้วก็ต้องเสียค่าสัมมนาด้วยนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นเงินอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือนะครับ ในกรณีที่ท่านเนี่ยมีสมมติว่ามีคำถามอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหัวฉีดนะครับ เราก็จะได้รับคำตอบจากที่ท่าน มีปัญหาอยู่ในใจนะครับหรือคิดไว้อยู่ในใจนะครับตรงนี้นะครับ ท่านได้รับคำตอบแน่นอนนะครับหัวฉีดมีกี่ประเภทอย่างนี้นะครับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ยกหัวฉีดนะครับ วิวัฒนาการของหัวฉีดนะครับเป็นอย่างไรการทำนาการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผู้ผลิตรายใหญ่นะครับเราเราควรจะรู้จักเขาไว้ด้วยนะครับเพราะ เพราะว่าเราเป็นรายเล็กนะครับเราต้องพึ่งพาเขานะครับ ต้นแบบการพัฒนาหัวฉีดนะครับมาจากที่ใดการซ่อมหัวฉีดประเภทต่างๆการตั้งระยะยกการเปลี่ยนชิ้นส่วนภายใน การตรวจสภาพหัวฉีดนะครับ การตรวจสอบหัวฉีดนะครับหรือเช็คหัวฉีดด้วยแท่นเช็คหัวฉีดแบบดิจิตอลหรือแท่นเช็คแบบธรรมดานะครับการเทียบเบอร์ปลายหัวฉีดนะครับ การอ่านสเปคของปลายหัวฉีดนะครับโครงสร้างต่างๆของหัวฉีดการผลิตปลายหัวฉีดการทดสอบการไหลนะครับแผ่น orifice แบบต่างๆนะครับการหาค่าความแข็งของสปริงการหาระยะยกนะครับ การหาขนาดแผ่น shim นะครับแล้วก็มีส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกนะครับมากมายนะครับตรงนี้ท่านจะได้ ทราบณวันสัมมนานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการสัมมนาตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรเบื้องต้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย ในเชิงลึกหรือในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยท่านอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับอาจจะไม่ทั่วถึงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า สิ่งที่ได้รับเนี่ยก็คือในเรื่องของหลักการนะครับแล้วก็ วิธีหรือการสาธิตการใช้งานเครื่องมือต่างๆหรือการ เขาเรียกว่าการ demo นะครับการสาธิตให้ดูนะครับก็บางท่านที่มีความรู้บ้างอยู่แล้วนะครับก็อาจจะทำให้เข้าใจได้เลยนะครับหรือบางท่านที่ยังไม่รู้เลยนะครับก็จะเข้าใจขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่มีความสนใจจริงๆนะครับแล้วก็มีหลักสูตรในเรื่องของการซ่อมหัวฉีดในเชิงลึกนะครับซึ่งก็ต้องมาเรียน ในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งเราจะ เรียนเนี่ยอยู่ไม่เกินห้าคนอยู่แล้วตรงนั้นนะครับสามารถใช้เครื่องมือได้ทุกท่านเลยนะครับ แต่สำหรับหลักสูตรตรงนี้นะครับเราจัดเป็นหลักสูตรพื้นฐานนะครับจริงๆทุกคนก็ต้องควรต้องผ่านพื้นฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้ กำหนดการสัมมนาโดยละเอียดนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้านะครับ ในเรื่องของภาคทฤษฎีนะครับก็เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะครับ อขออภัยนะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะครับลงทะเบียนนะครับแล้วก็มาจนถึงประมาณ เก้าโมงเศษๆนะครับก็ จะเริ่มทำการเปิดพิธีแล้วก็เริ่มสัมมนานะครับ ถ้าเราได้สัมมนาเร็วเท่าไหร่นะครับก็เท่ากับว่าเราได้รับความรู้มากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับการสัมมนานะครับก็จบวันแรกที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ วันที่สองนะครับวันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเรื่องของภาคปฏิบัติก็จะ สาธิตการใช้งานเครื่องมือต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะได้สัมผัสกับในเรื่องของการ ทดสอบปั๊ม โยกนะครับแบบมือโยกหรือทดสอบหัวฉีดแบบใช้แท่น เช็คหัวฉีดก็ได้นะครับก็ อาจจะมีจำนวนหนึ่งนะครับที่ได้จับเครื่องมือนะครับเพราะว่าถ้าจำนวนประมาณหนึ่งร้อยท่านเนี่ยอาจจะจับเครื่องมือได้ไม่ครบทุกท่านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ท่านต้องไปฝึกนะครับจำหลักการนะครับหรือดูสังเกต นะครับ แล้วก็สอบถามทางอาจารย์นะครับแล้วก็นำไปฝึกปฏิบัตินะครับโดยต้องมีเครื่องมือพิเศษด้วยนะครับจึงจะ ให้ท่านเนี่ยสามารถซ่อมหัวฉีดได้เป็นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับตรงนี้นะครับ หัวข้อการสัมมนานะครับก็จะพูดในเรื่องของนะครับระบบเชื้อเพลิงนะครับการทำงานของ เชื้อเพลิงในด้านแรงดันสูงนะครับด้านแรงดันแรงดันต่ำแล้วก็ในเรื่องของเชื้อเพลิงไหลกลับนะครับ การทำงานของหัวฉีดบอชนะครับหัวฉีดเดนโซนะครับเจาะลึก ระบบส่วนต่างๆในหัวฉีดนะครับส่วนประกอบต่างๆหัวของหัวฉีดนะครับมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับมีหน้าที่อย่างไรนะครับ วงจรน้ำมันเชื้อเพลิงภายในนะครับการทำงานและการควบคุมหัวฉีดนะครับตรงนี้สำคัญนะครับในเรื่องของทฤษฎีนะครับ ถ้าเราเข้าใจทฤษฎีนะครับเราจะสามารถทำการแก้ไขปัญหาในเชิงลึกๆได้นะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหานะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะหัวข้อที่สองที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาโดยใช้ความรู้จากหัวข้อที่สองตรงนี้นะครับมาใช้ในการวิเคราะห์ปัญหานะครับเพื่อแก้ไขชิ้นส่วนและสามารถซ่อมแซมหัวฉีดได้นะครับตรงนี้ นะครับ ซ่อมหัวฉีดเดนโซบอชโดยใช้เครื่องมือพิเศษตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องมือเนี่ยตรงนี้จะทำงานไม่ได้เลยนะครับ นะครับเป็นอะไรที่ยากมากนะครับสิ่งที่ผู้เข้าสัมมนาจะได้รับนะครับก็เป็นเรื่องของความรู้ใหม่ๆด้าน Common Rail นะครับ ด้วยระบบวิวัฒนาการของ Common Rail นะครับ วิวัฒนาการมาโดยลำดับโดยลำดับนะครับตั้งแต่ประมาณปี สองพัน นะครับที่เริ่มเข้ามาในเมืองไทยนะครับแล้วก็มาจนถึงวันนี้นะครับ สิบหก ปีนะครับก็ได้วิวัฒนาการมานะครับช่วงแรกอาจจะช้าหน่อยแต่มาช่วงหลังนี้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้อง ติดตามหรือตามเทคโนโลยีให้ทันนะครับ นะฮะ อันที่สองนะครับสามารถซ่อมหัวฉีดได้ถูกต้องตามหลักการนะครับตรงนี้สำคัญสามารถแก้ไขปัญหาระบบคอมมอนเรลได้อย่างถูกต้องนะครับตรงนี้นะครับบางทีแก้ไขปัญหาไม่จบนะครับเพราะว่า เราไม่มีหลักการที่แท้จริงนะครับแล้วก็เราไม่เข้าใจระบบนะครับก็เลยซ่อมเขาเรียกว่าซ่อมอีกที่หนึ่งจะไปไปลามไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซ่อมแบบบูรณาการหรือไม่เข้าใจทางระบบนะครับก็จะ เขาเรียกว่าเสียเวลาความความจริงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียเวลานะครับต้องไล่ไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจระบบทั้งหมดนะครับก็ใช้เวลาสั้นลงนะครับตรงนี้แล้วก็มีความถูกต้องเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ข้อสี่นะครับสามารถใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะครับข้อห้าก้าวทันเทคโนโลยีคอมมอนเรลนะครับ หกได้ประโยชน์จากเครือข่ายนะครับท่านมาเนี่ยท่านก็จะรู้จัก ผู้เข้าร่วมสัมมนาอื่นๆนะครับนับร้อยท่านทีเดียวนะครับ ได้รู้จักผู้จัดจำหน่ายชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับงานซ่อมหัวฉีดคอมมอนเรลตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า เราในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการนะครับหรืออู่ซ่อมรถยนต์นะครับ ก็จำเป็นจะต้องรู้จักนะครับผู้จัดจำหน่ายนะครับมิฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถซ่อมหัวฉีดได้เพราะว่าเราไม่มีชิ้นส่วนนะครับตรงนี้ สำหรับใบตอบรับการสัมมนานะครับท่านก็ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของเรา นะครับ แล้วก็พิมพ์ออกมานะครับแล้วก็กรอกแล้วเสร็จแล้วท่านก็ส่งไลน์มาก็ได้นะครับง่ายๆนะครับหรือติดต่อมาทางไลน์เลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเบอร์โทร นะครับแล้วก็ไลน์นะครับรายละเอียดตรงนี้ที่หน้าเว็บก็มีรายละเอียดตรงนี้นะครับนะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของบัญชีที่ใช้โอนเงินค่าสัมมนาเข้ามาแล้วตรงนี้จะเป็นแผนที่ของโรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงหน้าเว็บไซต์นะครับที่ จะให้ท่านไปคลิกในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้นะครับท่านเปิด เว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเทคโนโลยีการเช่าหัวฉีดคอมมอนเรลนะครับคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับก็ จะมีในเรื่องของรายละเอียดต่างๆแล้วก็เอกสารนะครับท่านคลิกตรงนี้ก็จะดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับแล้วก็ท่านก็เอาไปปริ้นได้แล้วนะครับแล้วก็ ติดต่อส่งไลน์มาก็ได้ครับเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะดูแลท่านนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับในส่วนของ การสัมมนานะครับรุ่นที่สองนะครับก็ นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ